เครื่องอัดกระดาษหรือเครื่องอัดวัสดุนะครับ หน้าที่ของเครื่องอัดวัสดุ ก็คือการทำให้วัสดุหรือขยะที่มีจำนวนมาก ให้เหลือก้อนที่เล็กลงนะครับ เราวันนี้เรานำเสนอเครื่องอัดวัสดุยี่ห้อ เอช เอส เอ็ม นะครับผม อันนี้เป็นรุ่น วี พี เอส แปดหกศูนย์ นะครับ ก็สามารถอัด จากก้อนใหญ่ๆให้เหลือนิดเดียวได้นะครับ การทำงานของเครื่องนะครับ เราก็จะมีหน้าจอนะฮะซึ่งหน้าจอเนี่ยเราก็จะเป็นดิจิตอลนะฮะ แจ้งเตือนตลอดเวลา การทำงานเนี่ยนะครับ วิธีทำงานเราก็จะเปิดนะครับ แล้วก็ใส่วัสดุเข้าไปนะฮะ แล้วก็ทำการอัด เดี๋ยวผมจะทำแบบเป็นแบบติดตั้งเพื่อจะทำการอัดให้เห็นให้โชว์ได้นะครับ ตั้งเป็นระบบ setup หรือการติดตั้ง ซึ่งจะสามารถตัดระบบความปลอดภัยของเครื่องออก ปกติ ทำได้เฉพาะผู้ชำนาญการไม่ให้ ลูกค้าทำนะครับผม ถ้าเราเปิดแล้วเราจะเห็นการทำงานของเครื่องครับ ทุกครั้งนะฮะเวลาเราจะทดสอบ เยอรมันเขาก็จะออกแบบ ให้เรามากดอยู่ข้างเครื่องโดยใช้ก็กดสองปุ่ม ตัดปัญหาที่ว่าเราอยู่ข้างหน้าแล้วเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เนี่ยการทำงาน เมื่อเราใส่วัสดุเข้าไปนะครับเครื่องเราทำการอัด อันนี้คือการอัดลงนะครับพอลงไปสุดแล้วเขาก็จะขึ้นมาครับ อันนี้เราจะมาเปิดดูด้านในครับด้านในเครื่องเป็นยังไงนะครับ เราก็ใช้ไฮดรอลิกนะครับทุกครั้งที่ทำนะครับต้องมาอยู่ด้านข้าง นี่ครับ นี่สภาพด้านในเครื่องนะครับเราก็ใส่วัสดุเข้าไปได้นะครับแล้วตัวเครื่องก็จะมี ตัวเหล็กตัวนี้นะครับเป็นตัวเกี่ยวให้วัสดุที่แบนไปแล้วอยู่ด้านล่าง ดันไม่ให้มันขึ้นมานะครับผม อ่านี่ครับ ทุกครั้งเราจะกดก็ต้องอยู่ด้านด้านข้างครับ อันนี้เราจะทำงานจริงให้ดูนะครับวิธีทำงานจริงของเครื่องนะครับ นะครับก็ตั้งก่อนครับ เครื่องจะสั่งทุกอย่างครับ ตอนนี้เครื่องก็สั่งให้เราปิดประตูนะครับให้ทำงานได้ เป็น safety นะครับ แล้วก็กดครับ สังเกตครับท่อก็จะลงไป อัดไปครับ เครื่องเราเน้นอะไร เครื่องเราเน้นความปลอดภัยนะครับ เมื่อเราใช้ไฟสามเฟสแต่ control เราจะใช้ไฟเฟสหนึ่งเพื่อแปลงเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์เพื่อความปลอดภัยนะครับเป็น ดี ซี โวลต์ เครื่องจะมีแผง control ซึ่งจะมี error บอกนะครับ เครื่องมีปัญหาอะไรเราสามารถดู error ได้ก่อนนะครับ เครื่องของกำลังขึ้นพอสุดปุ๊บเขาก็จะลงมาให้เราใส่ วัสดุต่อได้เลย